สวัสดีครับ หลังจากที่ผมลงคลิปที่ตั้งล้อส่งสัญญาณไฟไปนะครับผมมี เอฟ ซี หลายคนนะครับ บอกว่าขอให้สอนวิธีต่อนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อกันนะครับ ที่ตั้งล้อ วิธีต่อก็ไม่ยากครับผม ก็เพียงแค่หาแบตเตอรี่เก่าแค่นั้นครับ แล้วก็ ขั้วไฟเลี้ยวหรือหลอดไฟอะไรก็ได้ วิธีต่อสายก็ ต่อบวกลบตาม สลับขั้วอะไรก็ได้นะครับ แต่สายไฟที่ผมต่อก็จะมีครับ หรือจะทำตามที่ผมทำก็ได้ขั้วบวก ขั้วบวกก็จะลงอีกข้างหนึ่งนะครับ หรือจะลงที่ตรงดุมล้อ หรือแกนจับก็ได้ ส่วนขั้วลบก็เข้าอีกสายหนึ่งนะครับ เป็นสายไฟอีกด้านหนึ่ง ของขั้วไฟเลี้ยวนะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งของขั้วไฟเลี้ยวก็ต่อเข้ากับแท่นปรับนะครับผม แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่งั้นไฟติดตลอดนะครับ เราต้องแยก แท่นตั้งล้อออกก่อนนะครับ ให้เป็นสองส่วน สองส่วนก็คือว่าส่วน สายไฟเส้นหนึ่งเป็นขั้วบวก ส่วนอีกข้างหนึ่งเป็น ขั้วบวกเหมือนกันครับ แต่เพียงแต่ว่า ไม่ให้ต่อ ติดกัน ผมจะใช้ สายรัด cable tie ครับ และก็ยางในรองกั้นไว้ครับ แบบนี้ครับผม แล้วเราหมุน แบบนี้ตั้งแบบนี้เมื่อสัมผัสกัน ตรงนี้ก็เหมือนสะพานไฟเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วไฟก็จะติดครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และสนใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม